โอ้ สวัสดี ตอนนี้กำลังย่างอาหารอยู่ แล้วก็เกือบไหม้นะ กินเข้าไปเลยนะ เฮ้ย เดี๋ยวจะออกไปหาของสักหน่อย ตอนนี้ก็ทำลูกดอกลูกธนูเสร็จละ จุดไฟก่อนนะ ก่อนนอน ก่อนจะไปทำงานเราก็ต้องนอนก่อน ตอนนี้เราเตรียมของเรียบร้อยฮะ นอนละ เดี๋ยวตื่นมาตีสี่ตีห้าเดี๋ยวเราก็จะออกไปหาของกัน ไปกันเลย ตื่นแล้วท้องฟ้าเริ่มสว่างสดใสฮะ นั่นไง โพเพโพเพละ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นน่ะ ไป เดี๋ยวเราเดินไป ดับไฟซะก่อน เดี๋ยวจะไม่ตกไม่เต็นท์ไม่กล่องของเราอะ นอนกลางป่ามานานละ โอ้ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นละ ไป เดินไปก่อน จะมีเห็ดไหมเนี่ย หาเห็ดหานกหาหนูหาอะไรยิงไปเรื่อยฮะ ใช้ชีวิตในป่าก็ต้องแบบนี้แหละ เจออะไรกินก็ต้องหากินไปเรื่อย อืม ไปทางนั้นดีกว่า รู้สึกว่าจะมองเห็น นี่ฮะ หอส่องสัตว์ฮะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันดีกว่า ว่ามีอะไรอยู่ด้านบนบ้าง แล้วก็จะได้มองไปโดยรอบฮะ ว่ามีอะไรบ้าง อึ๊บ ขึ้นก่อน ขึ้น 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 ปีนขึ้นไป ปีน ปีน ปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไป เปียวเปียว ไม่มีอะไรเลยสักอย่างให้เรา มีแต่หอว่างเปล่า ตรงนั้นเหมือนมีปล่องอะไรสักอย่าง แล้ว แล้วก็เหมือนกับมองเห็นจะเป็นหมู่บ้านหรือเปล่า เห็นมีอาคารสีแดงๆ มีหลังคาอยู่ ลิบๆไกลๆฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปสำรวจกัน ไปดีกว่า ไปสำรวจกันดีกว่าทุกคน เดินอย่างเท่ ไม่อยากวิ่งเยอะเดี๋ยวเหนื่อย ตรงนั้นก็มีแม่น้ำลำธารนะ โอ้ ตรงนี้วิวสวยมาก เดี๋ยวเราจะไปบริเวณหมู่บ้านที่เราเห็นหลังคาเห็นสิ่งก่อสร้างเมื่อสักครู่ที่เป็นสีแดงๆอ่ะ น่าจะมีอะไรอยู่ ดูนะ ค่อยๆไป ผู้ติดเชื้อที่นี่มันดุร้ายอ่ะ นี่ฮะ เราได้ลูกซองโบราณมาหนึ่งกระบอกฮะ เมื่อครั้งที่แล้วผมไปค้นหามาแล้วก็เจอมาฮะ รวมถึงพวกกระเป๋าใบใหญ่กระเป๋าไฮกิ้งอะไรพวกเนี้ย ได้มาจากการฟาร์มบริเวณหมู่บ้านใกล้ๆฮะ อันนี้เราก็จะออกมาไกลนิดนึง เฮ้ยนี่มันเห็ด เห็ดอะไร เห็ดอะไร เก็บไปก่อน เก็บไปก่อนอืม เก็บเห็ดนี่ก็เห็ด อืม เห็ดอันเนี้ยกินดีนะทุกคน ผมก็ชอบกิน เอามาย่างกิน ทำเป็นเห็ดย่าง มีประโยชน์โปรตีนเยอะอยู่ โอ้ เจอแหล่งน้ำอะ เข้าไปดื่มน้ำ ล้างนงล้างหน้าสักนิดก่อน ห้องน้ำตรงนี้ โอ้ หนองน้ำนี่สวยนะ วิวดีมากฮะ ตรงนี้หนองน้ำเล็กๆ ตรงนี้ปลาถ้าจะเยอะเหมือนกัน คิดว่าแบบนั้น ล้างหน้าก่อน ล้างหน้าก่อน เฮ้ย ล้างนงล้างหน้าเรียบร้อย ไปเดินทางต่อ อืม นั่นไง ปลากระโดดขึ้นเล่นน้ำนั่นน่ะ โอ้ ปลาเยอะนะหนองนี้ ว่างๆเราต้องมาตกปลาหนองนี้ซะแล้ว ซึ่งก็ไม่ไกลจากบ้านเราเท่าไหร่ยังไม่ใช่บ้านสิ เฮ้ย นั่นมันจักรยาน จักรยาน จักรยานสีแดง จักรยานใครนะ มาจอดทิ้งไว้แถวนี้ แต่ดูแล้วยางหลังโอเคใช้ได้ ระบบเกียร์ก็ยังดีอยู่ ผ้าบงผ้าเบรก ยางนงยางหน้าก็ดี น่าจะเป็นจักรยานที่ไม่มีเจ้าของนะ เราน่าจะจัดการเอามันไปได้ อืม เอาไงดีนะ ต้องก็ต้องเอาไปแล้วล่ะ ยืมขับก่อนแล้วกัน ของใครก็ไม่รู้ ไป ไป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  เอ้ย โอเคอ่ะ มันขับได้ ขับได้ดีด้วย แจ๋วไปเลย เรามีรถคันแรกแล้วก็คือจักรยานสีแดงคันนี้ ไป เอ้ย ต้องอย่างนั้น โอ้ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะ เช้าวันใหม่ แสงแรกของวันนะ วิวสวยมากฮะ ตอนนี้ อึ๊บ ยางอ่อนนิดนิดนิดฮะ ยางอ่อนนิดนิดแต่ก็ขับไปได้ ไม่มีปัญหากับการเดินทางของเราอะ ลุยกันไป อึ๊บ อึ๊บ ระวังหิน นี่หมู่บ้านเมื่อสักครู่ที่เราต้องการจะมาฮะ อึ๊บ โอเค หมู่บ้านนี้แหละ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในหมู่บ้านนี้กันเหมือนผมจะเห็นผู้ติดเชื้อนะ หนึ่งตัว สองตัว สาม เอ่อ ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวมันเห็นเนี่ย สามตัว ไปจอดตรงสะพานแล้วก็เดินมากินน้ำ ล้างหน้าอีกที โอ้ย อย่าเพิ่งปวด ปวดท้องอ่ะ <laughs> ขอ ขอ ขออุจจาระนิดนึงอ่ะ อึบ ลงน้ำนี่แหละ ถ่ายลงน้ำไปเลย อึบ โอ้ เซ็นเซอร์สักหน่อย อึบ เอา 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 เดี๋ยวเพิ่ง ไปกินน้ำลำธารที่เราเพิ่งขี้ไปเมื่อกี้ <laughs> โอเค ทุกคนไป อึบ อืม โดนไปสิ ตัวที่สอง สาม ไม่ตายอ่ะ มันวิ่งมาแล้ว เร็ว รีบยิง เออ ต้องอย่างนั้นสิ กำลังเข้าไปในหมู่บ้านนะทุกคน ค่อยๆ ค่อยๆ ตะล่อมตะล่อมไปฮะ แอบแอบไปฮะ ได้ยินเสียงฮะ ด้านซ้าย น่าจะอยู่ข้างหน้าโรงรถนี่แหละ นั่นไง ยิง โอเค เดี๋ยวดูโดยรอบก่อน เฮ้ย มีหนึ่งตัว เฮ้ย กระโดดมาแล้ว อึบ เอ้ย ยิง อืม เกือบไปตกใจเลย พี่ตกใจเลยน้อง เอาไปกิน เอาไปกิน เดี๋ยวพี่ดูบนที่สูงก่อน พี่ทำทางคงทางขึ้นไว้หนีก่อน ตัวนั้น อึบ อืม ต้องอย่างนั้น ต้องอย่างนั้น เอาค้นหา หาของ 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 โอ้ ได้ที่ตัดเหล็ก เฮ้ย มันมีล้อมอเตอร์ไซค์ด้วยนะเนี่ย จำไว้นะ อยู่ตรงนี้หนึ่งล้อ เราต้องตามหามอเตอร์ไซค์สักหนึ่งคัน อู้ ตรงนั้นเยอะมากฮะ สี่ตัวนะ มันอยู่รวมกันตรงนั้น โอ้โห เยอะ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 เกิน อึบ อืม อึบ เข้าไปดูในนี่ โรงนอนทหาร มีอะไรไหม เหมือนจะมีแว่นวางอยู่ฮะ แว่น โอเค ค้นของ โอ้ย ในเสื้อ แจ็คเก็ตใหญ่ เสื้อดับเพลิง เสื้อทำงานนะ เสื้อช่าง เอาไปให้หมด เก็บไปให้หมด เก็บไปให้หมด เก็บลูกดอกด้วย ข้ามไป market ข้ามไป market ซุปเปอร์ มินิมาร์ท มินิมาร์ท ข้ามไป อึ๊บ มีอะไรไหม มีอะไรไหม มีสับปะรด สับปะรดทุกคน duct tape กิฟหนีบกระดาษ สอนอฮะ สถานีตำรวจ ไปค่อยๆไป สถานีตำรวจ สถานีตำรวจ อึ๊บ โอเค น็อตหนึ่งตัว น็อตสองตัว ว่างเปล่า ว่างเปล่า เอาว่างเปล่า ไม่มีอะไร ค้นในโรงช่างสักหน่อย ไม่มี กันพาวเดอร์ ตลับดินปืน ที่นอนล่ะ อุดในที่นอนมีเงินฮะ แจ๋วเลย ในที่นอนมีเงินในห่อขยะมีขวดน้ำเก่าๆ ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวท้องเสียนะ อู้ไข่ควงแดงฮะ ก่อนงัดแงะ เสื้อ ที่จุดไฟ อึบ หมวกไหมพรม โอ้ย ไขควงดำทุกคน ไขควงดำ ไขควงดำ ว้าว แจ๋วไปเลย เดี๋ยวเราเข้าไปงัดสอนอกันแล้วกัน งัดตู้ปืนนะ ดูสิจะได้อะไรไหม จะเข้าไปได้หรือเปล่าอันดับแรกอะ คนคุมมันเยอะจัดเลยอะ ทำก่อน ทำที่งัดก่อนทุกคน คลิปนี้กระดาษออกมา ครับ ครับที่งัดก่อนฮะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปงัดเนี่ย กินก่อน <laughs> ก่อนเข้าไปฮะ กินก่อน ทำใจก่อน ทำใจ โอเค กำลังเข้าไปที่สถานีตำรวจนะ กำลังเข้าไปฮะ จะเข้าห้องด้านซ้ายก่อน เปิด เช็ค ไม่มี ต้องเงียบ ต้องเงียบ อย่าดัง ดังไม่ได้นะทุกคน งัดแงะ ใครไม่ออก โอเค ออก เฟลไว้หนึ่งรอบฮะ อือหือ แม็ก เอ็ม เก้า อึบ เออ โอเคกระสุน เอ เค ฮะ โอ้แจ๋ว อะไรออก โอ้ย ลูกซองฮะ เทคศูนย์หนึ่งฮะ ไปละ เฮ้ย มีเสียง มีเสียงมา มีเสียงมา ออกก่อน ออกก่อน ปีนก่อน ปีนก่อน เร็ว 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 เอา ปีนไม่ได้ ปีนไม่ได้ เร็ว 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 อึบ อึบ โอเค โอ้ย เขายังชั่ว ยัดกระสุนก่อน เผื่อเราได้ใช้ โอเค จัดเรียงของ เอาของที่ไม่ใช้ ไม่จำเป็นออก ตอนนี้เราก็จะเข้าไปอีกรอบนึง จะเข้ามาค้นทำไมตรงนี้ เมื่อกี้เราค้นไปแล้วนี่ โถเอ้ย อุ๊ย อุ๊ย อึบ มันน่ายิงซะเหลือเกินนะ เปลี่ยนใจ เปลี่ยนใจฮะ ธนู ธนู ธรรมดา ธรรมดา ธนู ธรรมดา อึบ หนึ่งดอก สองดอก สามดอก โอเค สวย มีนอนอยู่หนึ่งตัว ตรงนั้นกำลังขึ้นมา อึบ โอเค ได้ยินเสียง เหมือนพวกมันกำลัง ตกใจ ตื่นอะไรสักอย่างอะ พวกผู้ติดเชื้อพวกนี้ เหมือนเสียงมันมาจากรอบทิศทางนะทุกคน อึบ มาแล้ว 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 โอ้ย โดน อุ้ย อุ้ย ยิง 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 โอ้ย โดนตบ โอ้ย โอ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว เพนละ ต้องลูกซองละ ลูกซอง เทคศูนย์หนึ่งกระบอกนี้แหละ เอาไปกิน เอาไปกิน ยัด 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 รีโหลด มาละ มาละ มันมาละ หนึ่ง สอง อึบ หลบ อึบ สาม ไป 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 ตั้งหลักก่อน ยัด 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 เออ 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 หลบ หลบ อึบ โอ้เยอะ เยอะ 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 เอาไป ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนเอาไป แล้วก็ โอ้โห ชุดเกราะก็มา เอาละสิ เอาละสิ หนึ่ง สอง เอาไปกิน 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 มันจะเยอะเกินไปแล้ว มันจะเยอะเกินไปแล้ว ขอแค่นี้ ขอมาเอาของในนี้แค่นี้ ห่วงอะไรกันนักกันหนาน่ะ ไปไปไป เร็ว เร็ว อึบ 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 ไข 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 มาเวฟเมื่อสักครู่ โคตรเยอะฮะ อึบ อึบ โอเค มาแล้ว โอ้ย เสียงมาเคาะประตูว่ะ โอเค ได้หมวก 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 ใส่ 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 เร็ว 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 อีกตู้ อีกตู้ทันไหม ไม่ทัน อุ้ย โดนตบหลัง อื้อหือ โดนตบหลัง หนี หนี หลบ มานี่ มาอยู่ตรงร้านนี่ อือ เอาไปกิน เอาไปกิน เอาลูกตะกั่วไปมา เอาลูกตะกั่วไป เอาลูกตะกั่วไป ด้านหลัง มาเหรอ เจ๊ โอ้โห โอ้โห เจ๊ เจ๊ เอากระสุนหมด กระสุนหมด กระสุนหมด reload reload เว้ย reload เร็ว หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ๊ก็วิ่งตามมานี่ เจ๊ เจ๊มานี่ เจ๊มานี่ ปัง เอาไปกิน เจ๊ เฮ้ย วิ่งมาจากไหน ทำไมต้อง อุ้ย โดนตบหลัง ตบหลัง โดนตบง่อน อื้อหือ มันตบง่อนผมได้ยังไง ตบซะหัวแทบแตกเลย อืม มันเจ็บรู้ไหม โอ้ พวกคุณก็มาเยอะเกิน โอเค เช็คอุปกรณ์ อืม เจ็บ เจ็บอะ เอาไปกิน เจ็บ เจ็บ เดี๋ยว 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 ขอ ขอรักษาปฐมพยาบาลตัวเองก่อนทุกคน พันผ้าก่อน รู้สึกเจ็บมากฮะ เจ็บจริงเลยอะ เจ็บเข้าไปถึงหัวใจเลย กระโดดเข้าไป อึบ ไขแล้ว ไขแล้ว อ๋อ นี่ยังไม่ได้ไข ลืม คิดว่าไขแล้วซะอีก โอเค อ๋อ ว่างเปล่า ไปชั้นบน อันตรายมากอะ ชั้นบนเนี่ย โอ้ย หนึ่งตัว หนึ่งตัว ยิง โอเค สวย โอ้ย กอง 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 กองทูบ็อก หมวก เฮ้ย หอด หอดทุกคน หอดมา โอ้ยนะ ไปละทุกคน ไม่เอาละ เอาแค่นี้แหละ พอ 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 เลิก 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 กระสุนจะหมดฮะ อึบ ไม่เอาอะไรแล้ว ตอนนี้ไม่เอาอะไรแล้ว จัดของแล้วก็จะไปแล้วฮะ ผมไม่เอาอะไรแล้ว กิน กินปลาซาดิน ไปแล้วทุกคน ผมกลับแล้ว ผมได้ลูกซองเทคศูนย์หนึ่งมา ผมก็ถือว่าคุ้มแล้วนะ อันตรายเกินไปฮะ แล้วก็กระสุนกระสุนอะไรเราที่เตรียมมามันก็จะหมดด้วยฮะ ไปเดี๋ยวผมหาทางกลับก่อนกำลังกลับ กำลังกลับไปที่จักรยานนะ มาทางไหนก็กลับทางนั้นนะ อึ๊บ มีไหมนะจะเอ๋ จะเอ๋ไม่มีโอเคไม่มีไม่มี ไม่มี หรือมี จะมีไหมข้างหน้าจะมีไหม มีหรือไม่มี เดี๋ยวดูโอ้ยมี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  อ่ะค่อยๆคานไปครับ คานต่ำไปครับผม ค่อยๆไปฮะคานต่ำฮะคานต่ำฮะ อึบ ไปฮะคานต่ำไปฮะ โอ้ เออนี่เนี่ยน่าจะเป็นป้ายเมืองชื่อเมือง โอ้เหนื่อยเหลือเกินล้างหน้าก่อน โอ้ขี้คงขี้ไคลเต็มหน้าเลยนะทุกคน ไปเดี๋ยวเรากลับกันฮะ ตอนนี้เราก็ได้ทรัพยากรมาพอสมควรฮะได้ของกินได้ของใช้แต่ที่สำคัญได้เทคศูนย์หนึ่งมาฮะ เป็นลูกซองสมัยใหม่ฮะน่าจะใช้ในการป้องกันตัวได้ดีฮะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยฮะแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าฮะ กับ อี พี ที่สอง อี พี นี้ฮะ แล้วเจอกันใน อี พี หน้าสวัสดีครับ